เริ่มกันที่ข่าวแรกกันในวันนี้เลยครับ เรื่องของรัฐบาลนะครับประกาศ Smart City เมืองอัจฉริยะแล้ว 36 พื้นที่ 25 จังหวัด วางแผนตั้งเป้าเพิ่มอีก 15 เมืองครับ รัฐบาลส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพเมืองต่างๆ ของประเทศไทย ให้เข้าสู่การเป็นเมือง Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ ซึ่งกรกฎาคมศกนี้ครับรัฐบาลประกาศเมืองอัจฉริยะแล้ว 36 เมืองใน 25 จังหวัด เชื่อมั่นว่าภายในปีนี้ พัฒนาเมืองอัจฉริยะเพิ่มขึ้นอีกมากกว่า 15 เมือง ผ่านการส่งเสริมการลงทุนจากภาครัฐและเอกชน คาดว่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนได้มากกว่า 1.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลครับมาประยุกต์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวก ทั้งด้านการขนส่ง การใช้พลังงาน หรือโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ทางนี้รัฐบาลได้นำนโยบายด้าน Smart City อย่างต่อเนื่องค่ะ ตามหลักการพัฒนา 5 เสาหลัก เสาหลักที่ 1 ค่ะ พัฒนาเมืองอัจฉริยะต้นแบบ มีเป้าหมายในการเลือกเมืองที่มีศักยภาพสำหรับการดำเนินงานนำร่องค่ะ 2 ค่ะ มีการปฏิรูปกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ 3 สร้างกลไกบริหารจัดการในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะไปสู่ภาคปฏิบัติค่ะ 4 มีการผลักดันเมืองอัจฉริยะด้วยการวิจัย พัฒนาและนวัตกรรมด้วยค่ะ และ 5 คือการส่งเสริมการจัดเก็บข้อมูล การเชื่อมโยงและการใช้งานข้อมูลด้วยค่ะ